ไปกันที่คดี แชร์ลูกโซ่ Forex
Forex
เท้าความกันสั้นๆนิดหนึ่ง DSI ทำคดีนี้แล้วก็ทยอยส่งสำนวนไปที่อัยการคดีพิเศษเพื่อดำเนินการฟ้องร้องนะครับ ไล่เรียงจนกระทั่งถึงณนาทีนี้นะ มีการสรุปสำนวนจาก DSI แล้วก็ส่งมาที่อัยการเพื่อ ยื่นฟ้องนั้นนะครับรวมทั้งสิ้น3สำนวนผมเรียกเป็นสำนวนก่อนนะ
ค่ะ
สำนวนที่1ส่งอัยการให้ยื่นฟ้องรวม4คนชุดนี้มีอภิรักษ์โกธิอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
สำนวนที่2 1คน อัยการเมื่อรับสำนวนที่1เมื่อรับสำนวนที่2ก็ยื่นฟ้อง ตามคำขอ ก็กลายเป็นคดีที่1กลายเป็นคดีที่2ปรากฏว่าเมื่อยื่นฟ้องไปแล้ว ศาลสั่งให้รวม สำนวนที่1สำนวนที่2เป็นคดีเดียวกัน
อืม
ดังนั้นสำนวนที่1สำนวนที่2 4คนบวก1คนเป็น5คน จาก2สำนวนควรจะเป็น2คดีมันก็กลายเป็น2สำนวนแต่1คดีเพราะรวมคดีศาลสั่งรวมคดี
ใช่ ค่ะ ศาลสั่ง
คราวนี้ก็ไปสำนวนที่3สำนวนที่3เนี่ย DSI สรุปชื่อส่งให้อัยการยื่นฟ้องรวมทั้งสิ้น
ค่ะ
19 19 19 ก็ยื่นฟ้องไปหมดแล้วล่ะชุดพิงกี้นี่แหละ
อืม อืม ชุดพิงกี้ไปเรียบร้อย
แต่ว่ากันที่จริงนะในสำนวนที่3ชุดพิงกี้เนี่ยจริงๆมันมี 21แต่ตัดตอนส่งอัยการฟ้องไปก่อน19ก็เพราะว่าอีก2หนี
อืม ค่ะ
อีก2หนี
อืม
1ใน2ที่หนีนั้นก็คือนิ
ค่ะ
กเป็นสามีของจอย
ค่ะ
จอยเป็นพี่สาวของกระปุกกระปุกเป็น
แฟนกระทิง
แฟนของกระทิง
อืม
กระทิงเป็นหัวหน้าทีมทีมหนึ่งของแชร์
แคร์ Forex ทีวี
Forex ชัดเจนนะโอเค
ค่ะ อืมเห็นภาพละอืม้
ทีนี ทางอัยการเขาก็ ส่งคำแนะนำกลับไปที่ DSI บอกว่านอกเหนือจากที่ส่งชื่อกันมา
อืมยังมีเพิ่ม
มันยังมีอีก16คนที่คุณควรจะเช็คบิลด้วยนะ
ค่ะ
พอเข้าข่าย เผือกร้อนมันก็เข้ามือ DSI สิครับ
แน่นอนค่ะต้องรับรู้
สังคมอยากรู้ว่าใน16คนที่ DN อัยการขอให้ DSI เช็คบิลเพิ่มนั้นประกอบด้วยใคร
ค่ะ
และใน16ชื่อใน16คนนี้ DSI ทำไปถึงไหน
ค่ะ
โอเค
ก็กดดันไปที่ DSI อืม
ดังนั้นใน16ชื่อตามคำแนะนำของอัยการผมจะเรียกมันว่าสำนวนที่4
สำนวนที่4แต่อยู่ในคดีที่3นะ
แต่ถ้านำไปสู่การฟ้องร้องมันก็จะกลายเป็นคดีที่ 3
คดีที่ 3ใช่เพราะมันมีรวมคดีอยู่อันหนึ่ง
สำนวนที่1 ที่2ศาลสั่งรวมเป็นคดีเดียวกันก็เป็น1คดีเป็นคดีที่ 1คดีที่
ค่ะ เป็นคดีที่1ไป อืมพิงกี้
2 ก็พิงกี้19คน
ค่ะ
อันนี้ก็คือคดีที่3 ที่เป็นสำนวนที่4 ก็คือ16คน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเปิดชื่อทั้ง16คน
อืม
ทีนี้ใน16คนเนี่ยนะครับ
เปิดมาแล้ว4
จะไปทีละล็อตนะ
อืม
DSI ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาล็อตแรกนะล็อตแรกนะ
ล็อตแรกเรียกเรียบร้อยแล้ว
4 คน
4 คน
ประกอบด้วย
ประกอบด้วยนะคะพัฒนพลบินทขินหรือคุณชรณอยุธยานะคะดีเจแมนกับสุธีวันกุญชรณอยุธยานะคะคุณใบเตยคุณประภพกลปานีตและคุณพรหมพรกลปานีตค่ะแม่ลูก
ของแม่ลูกนะฮะพรหมพร
สองแม่ลูกโดนคู่
เป็นแม่ ประภพเป็นลูก
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้
ที่โดนไปก่อน
ลูกอีกคนของพรหมพรที่ชื่อกระสมหรือโบ๊ทโดนไปก่อนแล้ว
ค่ะโดนไปก่อนละ
ดังนั้นตระกูลกวนปานิชยกบ้านเลย3 คน
ค่ะ อันนี้ออกหมายเรียกล็อตแรก
16 หัก 4มันเหลือ12ใช่ไหม
ใช่ขาดอีก
มันเหลือ12ใช่ไหม
12 จาก16ก็ขาด 12
มันเหลือ12ใช่ไหม ใน12เมื่อวาน DSI เขาบอกว่า เขาสรุปแล้ว
6
เขาจะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาล็อตที่2รวม6คน
6 คนก่อน
แต่ปิดชื่อกันจังปิดทำไม
6 คนก่อน
ปิดกันจัง
6 คนนี่มีต่างประเทศ1 คน
ปิดทำไมเป็นไทย5ต่างชาติ1 ด้วยความเคารพเราจะเอาชื่อที่เหลือทั้ง12คนขึ้นจอเลย
ค่ะ
เราจะแยกต่างชาติและเราจะแยกไทยให้เห็นเลย
คนไทย
และเราก็จะชี้ว่าใครโดนในล็อตที่ 2ดูซ้ายมือสุด
ค่ะใครบ้าง ต่างชาติ
เมื่อสักครู่เราบอกว่า16 16หัก4ชุดใบเตยหัก 4 เหลือ12
เหลือ 12
12ประกอบด้วยต่างชาติ 2 ไทย10คราวนี้ไปดูช่องต่างชาติซ้ายมือสุดคนแรกคือ
ค่ะคนแรก เอ็ดดี้โพกาลี่
เอ็ดดี้โพกาลี่
ค่ะ
คนที่2
คนนี้เลย
แดเรลไค ยังฮุย
ยังฮุย
หรือเรียกกันสั้นๆว่าคาวยังหรือยังฮุยหรือนายยังก็แล้วแต่จะเรียกสรุปอีกทีในกลุ่มต่างชาติ2นั้นประกอบด้วยเอ็ดดี้โพกาลี่
ค่ะ
และดาเรลไคยังฮุย ดาเรลเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของซาร่า
ใช่ค่ะคนนี้แหละเขาบอกอยู่ในล็อต6 คนรอบนี้
คาซิกินี ทีนี้คำถามก็คือว่าทั้งสองคนยังอยู่เมืองไทยไหมไม่อยู่ใครอยู่ให้จับเรา
ไม่อยู่ ไม่อยู่
เฮ้ยแต่ข่าวอีกกระแสนึงเขาบอกว่าดาริวยังมันก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ใน
ไปไปมามา
ไม่ป้วนเปี้ยนอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ยังอยู่
วิ่งอยู่ ก็อาศัยผู้หญิงอยู่อะแล้ววิ่งอยู่
ระหว่างสองที่
สองที่ คือไปสิงผู้หญิงอยู่เนี่ยแหละ
<laughs>
วิ่งอยู่สองที่ที่หนึ่งก็คือซาร่าอีกที่หนึ่งเขาว่ากันว่า เป็นสาวคนใหม่จริงๆใหม่กว่าซาร่าอีก
ล่าสุด
แล้วก็อ้อกว่าซาร่าเยอะ นะไม่รู้ ทีนี้ในฝั่งของคนไทยในฝั่งคนไทยอีก 10 ประกอบด้วย
อีก 10 จาก 12 นะ ประกอบด้วยฉัตรชัยหรือเสือคชทินทีพัสกรหรือมาร์คกิมวังตะโกและคนที่3สุทธิดาคุณโนคนที่4อายุวัฒน์ชัยเมธนากูลคนที่5กัลยาดงแก้วมณีคนที่6สศิมาศรีลุนหรือพานิสิทธิ์คนที่7อรรถพลคำมีสว่างคนที่8สุรนาถนาคมุกศิคนที่9ไพศาลเจนเจริญพันธ์และคนที่10ปิยวัฒน์ปฐมวานิช
หมายเลข10 ปิยวัฒน์เนี่ยเป็นผู้กำกับ
ค่ะ
ซีรีส์ของ GMM Grammy
ใช่
ขณะที่คุณไพศาลเจนเจริญพันธ์เท่าที่ทราบก็เป็นนักธุรกิจ
อืม
มีบริษัท Organize หรือบริษัทอะไรทำนองเนี้ยไม่แน่ใจ
ค่ะ อืม
แต่เป็นนักธุรกิจนะโอเค เอากันอย่างนี้ล็อต2 6 คนเมื่อวาน DSI ไม่เปิดชื่อบอกเพียงแค่ว่าเป็นไทย 5 และเป็นต่างชาติ 1 ในส่วนต่างชาติ
อืม
1 นั้นเราฟันธงกันตรงนี้เลย ดาเลียว
ดาริวเนี่ยแหละ
ขณะนี้ดาเลียว
อยู่ในล็อตนี้
ดาเลียวดาเลียว
อยู่ในล็อตนี้ล็อตนี้
ดาเลียว ที่จริงต่างชาติอีกคนหนึ่งนิกเนี่ยอยู่ชุดก่อนนะ
ค่ะ
โอเค เอ็ดดี้ยังไม่โดนแต่ที่โดนแล้วก็คือดาเลียว
โดนก่อน
นะ
โดนก่อน ยังไม่รู้
แฟนคนใหม่ของซาร่า
ค่ะ
อยู่เมืองไทยหรือไม่หรืออยู่ในกรุงเทพ
อืม
แล้วก็วิ่งอยู่ ระหว่างบ้านหญิงสองคนอย่างที่เขานินทากันจริงหรือไม่อันนี้เราไม่รู้เลยก็พูดกันแล้วก็พูดต่อ
อืม แต่โซเชียลก็มาแฉเนาะ
ก็ดาเลียวโอเคคนไทย5คนล็อตที่2คือใคร
ค่ะ
ก็ใน10คนนี้
อืม
ไปจิ้มเอาก็แล้วกันที่จริงก็พอจะรู้แต่แค่นี้ผมเข้าใจว่า
อืม
DSI ก็ค้อนแล้วนะ
อันนี้ก็ครบแล้วนะ 12 รายชื่อ ยังไงก็ต้องเรียกอ่ะ จะเรียกอะไรยังไงมาให้ข้อมูลอะไรยังไงเป็นขั้นตอนของ DSI
คือเขาแบ่งอย่างนี้เขาแบ่งเรียกสัปดาห์ละ6
ใช่ค่ะ
คืองี้ เขาแบ่งเรียก3สัปดาห์สัปดาห์แรกเรียก4ก่อนชุดใบเตย
อืม
สัปดาห์ที่2คือสัปดาห์นี้เรียก6ใน6นั้นเป็นต่างชาติ1ก็คือดาริว
อืม
สัปดาห์ที่3เขาจะเรียกอีก6ที่เหลือ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยก็โดนหมดแหละ
ก็คือโดนทั้งหมดแหละ 12 คนนี้ แต่ 6 คนที่จะเรียกรอบนี้ DSI เขาก็มีข้อมูลกระเซ็นกระสายมาว่าเป็นกลุ่มที่มีความใกล้ชิดกับอภิรักษ์มาก พฤติกรรมเรื่องแบ่งหน้าที่กันในการชักชวนคนอื่นให้เข้ามาร่วมลงทุนมันค่อนข้างที่มีความชัดเจนด้วย แล้วก็ที่สำคัญเขาไปตรวจเส้นทางการเงินแล้วนะคุณดนัย
ครับ ตั้งข้อสังเกตนะ ทุกคน ที่ถูกเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเจอข้อกล่าวหา3ข้อกล่าวหาเหมือนกันหมดทุกคน
ค่ะ
หมายความว่าเมื่อขึ้นถึงศาลถ้าหลุดก็หลุดหมด <laughs> ถ้าไม่หลุดก็ไม่หลุดหมดหรือเปล่าผมไม่รู้
หรือบางบุคคลอาจจะมีเส้นทางการเงินที่มันชัดเจนขนาดไหนอย่างไรก็ต้องว่ากันไป
ในที่สุดมันอยู่ที่หลักฐานและเส้นทางการเงิน
อันนี้คือหัวใจเลยนะไฮไลท์คือเส้นทางการเงิน
เส้นทางการเงินมันพันแค่ไหน อย่าลืมนะ อาจไม่ร่วมฉ้อโกงประชาชนแต่อาจจะร่วมกันฟอกเงินก็ได้
ค่ะแต่เงินเข้ามา นั่นแหละ
แต่อาจจะร่วมกันฟอกเงินก็ได้
ค่ะ
สรุปนะ บรรดาเหยื่อ Forex ทั้งหลายที่คัดค้านให้เจาะลึกทั่วไทยเปิดทั้ง16รายชื่อผมก็ตอบโจทย์ให้แล้วนะ
เปิดให้ตามเรียกร้อง
เปิดให้แล้วนะ
กันมาเหลือเกินหลายสัปดาห์
เปิดให้แล้วนะครบ16คนแล้วนะฮะ
อะไรจะเกิดขึ้นกับเราหลังจากนี้
แบ่งกลุ่มให้เรียบร้อยนะ
อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากเปิดรายชื่อจากนี้เดี๋ยวก็ต้องรับสภาพกันไป
อ่ะไม่เป็นไร